เมื่อเราเกิดมาไม่สวยเราก็ต้องเหนื่อยนะคะเนื้อหาเงินมาทำหน้าทำตานี่แหละจ้าบอกเลยค่ะว่าศัลยกรรมพี่ฟ้าหมดมานะคะไม่ต่ำกว่าครึ่งล้านรอบนี้ก็คือมาทำตาสองชั้นด้วยความที่อายุเราเยอะขึ้นแล้วหนังตาค่ะมันเริ่มตกนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ Dr.Vii Clinic จ้า เข้ามาในห้องทายาชาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปล้างหน้า clean หน้าค่ะ ในห้องเขาก็จะมีเจลล้างหน้าเจล clean หน้าให้กับเรานะคะ ล้างหน้าเสร็จแล้วบอกเลยว่าหน้าใสกิ๊กมากเลยจ้าแต่เขาจะทายาชาให้เราก่อนนะคะ เพื่อที่ตอนที่เราฉีดยาชาเราจะได้ไม่เจ็บมาก เออก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะคะ ตอนฉีดยาชานิดนึงนิดนึงเนี่ยคุณหมอชื่อ Dr.Vii ค่ะ เขาใช้วิธีการ full option นะคะ ทั้งหมดก็คือยกกล้ามเนื้อตาทำให้ตาดูกลมโตสองชั้นที่สวยงามให้เหมาะกับเข้ากับหน้าของเรา แล้วก็เปิดหางตาค่ะ ไม่เปิดหัวตานะคะ เพราะกลัวเป็นแผลคีรอยด์จ้า อันนี้คือแทนแทนแรนเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วตามแต่คุณหมอว่าเดี๋ยวมันจะยุบลงค่ะ อันนี้ก็คือบวมน้อยค่ะ พี่ผู้ช่วยพยาบาลบอกว่าปกติเขาจะบวมกันเยอะกว่านี้เลยนะคะ คุณฟ้าของคุณฟ้าบวมน้อยค่ะ คุณหมอทำดีมากๆเลยนะคะ เราก็จะได้ยาแล้วก็เจลประคบเย็นแบบนี้มาให้ประคบนะคะ สามถึงสี่ วันแรก
Dr.Vii Aesthetic Clinic.